ขอเรื่องการงานก็ได้เรื่องการเงินหรือโชคลาภเงี้ยอย่างตัวผมเนี่ยที่เคยมาขอท่านบ่อยๆนะก็จะเป็นเรื่องของการงานงาน มาวัดไตรมิตรวิทยารามแห่งนี้นะครับผมนอกจากจะไปสักการะองค์หลวงพ่อทองคำบริเวณชั้นบนแล้วนะและก็สักการะองค์หลวงพ่อโตในอุโบสถแล้วนะตอนนี้นะเราก็จะไปที่ พระราหูนะซึ่งตรงนั้นก็จะมีนารายณ์ทรงครุฑอยู่ด้วยนะเดี๋ยวเราตามไปกันตรงนี้นะครับผมก็เป็นบริเวณที่ขึ้น ไหว้องค์พระราหูนารายณ์ทรงครุฑนะครับซึ่งอยู่ด้านบน ครับผมเมื่อขึ้นมาถึงบริเวณชั้นสองของตรงนี้นะครับซึ่งแต่ก่อนเนี่ยจะมีองค์นารายณ์ทรงครุฑนะประดิษฐานอยู่ตรงนี้นะแต่ว่าตอนนี้นะก็มีเพียงองค์พระราหูนะครับซึ่งวิธีการของที่นี่นะซึ่งผมจะบอกว่าผมมาที่เนี่ยบ่อยมากเฉลี่ยปีหนึ่งเนี่ยคือเรียกว่าเกินเจ็ดครั้งขึ้นไปนะก็จะมาถวายของดำนะครับซึ่งของดำตรงนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมดแปดอย่างก็จะมี แบนสกอตแล้วก็ของดำอย่างพวกโอริโออย่างพวกข้าวหรือว่าธัญพืชต่างๆที่เป็นของดำนะครับถวายองค์พระราหูแล้วเราก็ขอพรจากท่านขอเรื่องการงานก็ได้เรื่องการเงินหรือโชคลาภเงี้ยอย่างตัวผมเนี่ยที่เคยมาขอท่านบ่อยๆนะก็จะเป็นเรื่องของการงานเช่นในเดือนเนี้ยครับผมผมขอให้การงานเนี่ยประสบความสำเร็จแบบนี้แบบนี้นะครับเราก็จะขอเพียงเรื่องเดียวเราจะไม่ขอแบบหลายๆอย่างนะครับเราจะขอเรื่องเดียวจากท่านแล้วท่านก็จะเอ่อมอบให้เราให้เราประสบความสำเร็จก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อที่ผมอะค่อนข้างที่จะเชื่อมากเพราะว่าผมมาสักการะท่านเนี่ยเดือนนึงเนี่ย ผมเรียกว่าปีหนึ่งดีกว่าปีหนึ่งเนี่ยเฉลี่ยประมาณ หกถึงเจ็ด ครั้งขึ้นไปครับผม โดยปกติที่เราขึ้นมาบริเวณชั้นสองแห่งนี้ของวัดไตรมิตรวิทยารามนะครับผมเราก็จะทำการบริจาคนะครับปัจจัยซึ่งก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้ชุดไหว้ของดำนะครับทั้งหมดแปดอย่างมาไหว้องค์พระราหูนะครับจุดแรกเนี่ยเราก็จะเดินทางมาตรงนี้นะแล้วก็ก่อนถวายของดำนะครับเราก็จะอธิษฐานนะครับตั้งนะโมสามจบแล้วก็สวดด้วยคำคาถาเอกะจักขุนริเกลาสุริยประภาราหูคาหาสัตตะรัตนะสัมปันโนมณีโชติระโสยถาสุวรรณรัชตะสมิทธาอหังวันทามิเมสทาหลังจากนั้นถวายพระราหูบริเวณตรงนั้นนะครับผมก็ถือสิ้นเป็นการเสร็จสิ้นวิธีการในวันนี้นี่นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปสักการะบูชาองค์พระราหูกันนะก็จะมีของดำทั้งหมดแปดอย่างมีธูปดำนะแล้วก็มีพวงมาลัยดอกดาวเรืองนะเดี๋ยวเราจะสักการะองค์ท่านกันแล้วก็ถวายของดำ อธิษฐานขอพรนะครับในเรื่องการงานการเงิน แล้วก็โชคลาภใดๆก็แล้วแต่ครับ ธูปไหว้ราหูนะก็จะมีทั้งหมดสิบสองดอกนะครับแล้วก็มีพวงมาลัยดอกดาวเรืองนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะนั่นก็คือของดำแปดอย่างนะเดี๋ยวเราจะไปสักการะองค์ท่านกันนะครับ โดยปกตินะเราก็จะวางของดำแปดอย่างแล้วก็ดอกดาวเรืองนะก่อนนะครับ แล้วก็เราก็จะสวดคาถาอธิษฐานขอพรนะ มีเกร็ดและเกร็ดน้อยนิดนึงนะที่นี่นะครับผมหลังจากที่เรา ทำบุญนะครับหนึ่งร้อยบาทเพื่อ ถวายของดำแปดอย่างนะครับถวายธูปแล้วก็ถวายดอกดาวเรืองนะเราก็จะได้คาถามาบูชาแบบนี้นะครับซึ่งองค์พระราหูนะครับก็จะมีทั้งหมดสององค์นะครับทางด้านซ้ายนะตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นพระราหูสุริยะประภานะครับแล้วก็ทางด้านขวานะครับก็จะเป็นพระราหูจันทรประภานะครับผม